สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ApailuckTan Podcast เรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เราได้คิดและคิดได้
โลกใบนี้มันมีของที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือคนอื่นนั่นเอง
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เปลี่ยนตัวเองเถอะ
ครับ
ง่ายสุดแล้ว
อืม
ถูกไหมจะไปหวังว่าคนนู้นจะต้องเปลี่ยนคนนี้จะต้องชอบเราทำงานแล้วต้องมีผลงาน เงินเดือนจะต้องขึ้น เอ๊บอกทุกคนให้นะคะ หลายๆคนที่ทำงานประจำวันนี้ถ้าเราคิดว่าถึงจุดที่เงินเดือนขึ้นหรือยัง
ครับ
ได้หรือยัง ต้องกลับมาดูตัวเองแบบนี้ค่ะ หนึ่ง เราได้สร้างคุณค่านั้นหรือไม่
อืม
ถ้าเราจะเดินไปถามเจ้านายของเราว่าถึงจุดที่นายจะขึ้นเงินเดือนให้หนู
ครับ
อ่าเราต้องมีเหตุมีผลเช่น นายคะ หนูทำโปรเจกต์นี้ได้
อืม
นายคะ วันแรกที่หนูเข้ามานายจำได้ไหมเป็นแบบนี้
อืม
ตอนนี้หนูเก่งขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
หนูได้ทำสิ่งที่เยอะขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ และได้สร้างผลกำไรให้กับบริษัทเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมาก
ครับ
หลายๆคนไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนายคะ หนูอยู่มาสองปีแล้ว เพิ่มเงินเดือนให้หนูหน่อย
อืม
แล้วไง เออ อยู่มาสองปีได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทหรือเปล่า
อืม
ได้สร้างคุณค่าให้กับบริษัทหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่นานแต่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับบริษัทเลย คุณต้องพิจารณาตัวเอง
ใช
เออ แต่ถ้าวันนี้ถึงแม้อยู่ไม่นาน
่
แต่สร้างมูลค่าให้กับบริษัท เราเป็นคนหนึ่งที่บริษัทขาดไม่ได้
ครับ
อันเนี้ยควรจะต้องพิจารณาแล้วไปคุยกับนายได้